แม่ผัวคนดีที่กรรมรออยู่ท้ายเรื่อง คุณนายจันเป็นหญิงสูงวัยในหมู่บ้านจัดสรรคนมีฐานะ เป็นอดีตข้าราชการครู ลูกชายคนเดียวของเธอชื่อว่าคุณเอก เป็นหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของบริษัทใหญ่ ครอบครัวนี้ดูดี ดูมีเกียรติ มีภาพลักษณ์ผู้ดี เป็นที่นับหน้าถือตาในชุมชน แต่เบื้องหลังคุณนายจันเป็นคนที่มีนิสัยจองหอง อีโก้จัด และคิดว่าตัวเองถูกเสมอ เมื่อคุณเอกแต่งงานกับนิ่ม หญิงสาวจากต่างจังหวัดที่ฐานะด้อยกว่า แม่ผัวก็เริ่มออกฤทธิ์ บ้านเรามีเกียรติมีตระกูล จะให้ลูกชายแม่ไปอยู่กับคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนี้ไม่ได้นะ แม้จะไม่ได้พูดต่อหน้า แต่นิ่มก็รู้สึกได้ตลอดเวลาว่าเธอไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็ผิด พูดอะไรก็ขัดหู อยู่บ้านก็เหมือนคนแปลกหน้าในที่ของตัวเอง นิ่มอดทนเพื่อลูกชายวัย3 ขวบ เพราะรักสามีและอยากให้ครอบครัวสมบูรณ์ แต่สิ่งที่เธอไม่คิดว่าจะเกิดคือ วันหนึ่งขณะที่นิ่มออกไปทำงาน แม่ผัวแอบพาหลานชายไปจดทะเบียนเป็นผู้ปกครองที่เขตโดยปลอมลายเซ็นลูกชาย และอ้างว่าสะใภ้ทิ้งลูก จากนั้นก็พาหลานย้ายออกไปต่างจังหวัดโดยไม่บอกใคร เมื่อนิ่มรู้เรื่อง เธอแทบช็อก ร้องไห้แทบขาดใจ พยายามติดต่อสามี แต่คุณเอกไม่พูดอะไร กลับเงียบและเข้าข้างแม่ นิ่มจึงไปแจ้งความฟ้องศาลขอสิทธิ์เลี้ยงดูบุตรคืน เรื่องบานปลายกลายเป็นคดีใหญ่โต ในศาลมีการตรวจสอบเอกสารพบว่าเอกสารปลอม ลายเซ็นถูกปลอมโดยคุณนายจันทร์จริงมีการใช้เส้นสายและโกหกเจ้าหน้าที่หลายรายการ สุดท้ายศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลี้ยงดูของคุณนายจันทร์ พร้อมทั้งสั่งดำเนินคดีฐานปลอมเอกสารราชการ และย้ำว่านี่คือการพรากผู้เยาว์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย คุณนายจันทร์ต้องถูกดำเนินคดีและท้ายที่สุดติดคุก2 ปีโดยไม่รอลงอาญา ส่วนคุณเอกถูกบริษัทสอบสวนวินัยเพราะเกี่ยวข้องกับคดีครอบครัว ชื่อเสียงเสียหายถูกให้ออกจากงาน ทรัพย์สินบางส่วนถูกยึดไปขายเพื่อชดใช้คดี ชีวิตที่เคยสูงกลับพังลงเพราะความอคติ ความไม่ยอมรับ และการกระทำโดยไม่คิดถึงผลกรรม หลายปีผ่านไปคุณเอกกลายเป็นชายวัยกลางคนที่ตกงาน ไม่มีภรรยาไม่มีลูก ส่วนคุณนายจันแม้จะพ้นโทษออกมาแต่สุขภาพก็ย่ำแย่ไม่มีใครเหลียวแล สะใภ้ไม่ใช่ศัตรูถ้าแม่ผัวรู้จักเมตตา ลูกไม่ใช่สมบัติของใคร การพรากเขาไปจากแม่โดยใช้ความแค้นเป็นเหตุผล สุดท้ายเวรกรรมก็จะพรากครอบครัวนั้นไปทั้งครอบครัว คนที่ทำผิด แม้จะฉลาด มีเกียรติ มีเส้นสาย ก็หนีความยุติธรรมและเวรกรรมไปไม่ได้